ไอ้เฮียนั่นอีกคนหนึ่งมาด้วยกันนะแท้เสือกมากลัวมึงจะบ้าเหรอแค่พายหล่นเท่านั้นเอง อะไรอาจารย์
ข้างหลัง
เกื้อนไง
เลยเกื้อนไปหน่อย
ใช่ใช่ไหม
ใช่
Max ความบันเทิงที่ใช่เพื่อทุก gen enjoy ครบทั้งหนังดีซีรีส์ดังพากย์ไทยครบทุกเรื่อง
ถึงบ้านไอ้วิทย์แล้ว ใครจะแวะก็แวะนะเดี๋ยวขากลับ กูจะมารับ หรือมึง
อาจารย์พูดไม่คิดนั่นแหละหรืออาจารย์จะแวะเอง
ว่าจะบ้านะ หรือเป็นมึงไอ้เวอร์
แวะแล้วใครจะพายเรือให้อาจารย์
ไม่มีใครแวะนะ
มะพร้าวที่ไหนต้องเป็นน้ำแน่
ๆเป็นน้ำพ่อเนี่ยผี
มาช่วยกัน
ผีพ่องนี่โดดต้นมะพร้าว ทาซานชัด
ๆอาจารย์
ไร
นี่ขากลับเราต้องผ่านบ้านไอ้วิทย์อีกเหรอเนี่ย
ก็เออสิวะ
โอ้ยออกวงแหวนรอบนอกไม่ได้เหรอพวกเลี่ยงมงเลี่ยงเมืองอะไรเงี้ยไม่กลับทางเก่าแล้วอาจารย์
โอ้ไอ้เตี้ย นี่เรือนะเว้ยไม่ใช่รถจะได้มีวงแหวน อาจารย์ฮะผมว่าขึ้นมอเตอร์เวย์เลยดีฝ่ายอมจ่ายค่าทางด่วนจะได้ไม่ต้องผ่านทางนี้ ที่มึงพูดก็มีเหตุผล
โอ้ยโคตรเหนื่อยเลย
ให้มันมีกำลังหน่อยได้ไหมพายจำจำออกแรงแขนหน่อยสิวะ
ได้อาจารย์ขอจัดให้ ชิบหายแล้ว
มีอะไรพี่
พายน้ำ
อาจารย์จากนี้ไม่ผีพายน้ำด้วยเหรอ
เออ เจอผีพายน้ำเหรอ
พายผมหล่นน้ำ
แม่งเอ้ย หล่นถูกที่ซะด้วย
ไอ้เวรเอ้ยเสือกไม่หล่นก่อนหน้าวะเสือกหล่นอะไรตรงนี้
อาจารย์ อาจารย์กลัวผมทำไมอ่ะฮะ ไม่ต้องกลัวผมไม่หลอกอาจารย์หรอก ไอ้เฮียนั่นอีกคนหนึ่งมาด้วยกันนะแท้เสือกมากลัวมึงจะบ้าเหรอแค่พายหล่นเท่านั้นเอง อะไรอาจารย์
ข้างหลัง
เกื้อนไง
เลยเกื้อนไปหน่อย
ใช่ใช่ไหม
ใช่ อืม
เขามานานแล้วเหรอ
อืม
หมาไม่ทักไม่ทาย เกลียดจริงเชียร์
อ้าวไปซะแล้ว
ไปไหนแล้วล่ะ